สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำฮะวิธีเล่นกับบอท Legend สเปนนะ ที่ใครหลายคนยังไม่ผ่านนะคนก็อาจจะผ่านแล้วแต่ผมนะเล่นผ่านนะ ก็เล่นแค่ 2 ครั้งนะ ครั้งที่ 1 ก็จะเป็นบอทซูเปอร์สตาร์ครั้งที่ 2 จะเป็นบอท Legend นะ อันนี้เป็นบอทซูเปอร์สตาร์ก็เล่นผ่านแล้ว ต่อมาก็จะเล่นในบอท Legend ให้ดูนะ เนี่ยบอท Legend ผมก็เล่นผ่านแล้ว สบายมากครับ <laughs> ที่เหลือยากหมดฮะ มันก็มีเคล็ดลับง่ายๆอยู่นะ นั่นก็คือเข้าไปที่ game setting แล้วก็ play setting แล้วเห็นไหมฮะ Smart Assist นะ ไอ้ที่ยังเป็น off อยู่นะ ให้กดคำว่า on ให้เปิดนะ เพราะว่ามันจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งอะนะ ไป เล่น off สู้กับบอทหนึ่งลำบากนะ ในส่วนของแผนผมก็เล่นสไตล์นี้นะ 4-3-1-2 นะ ก็ กลางทั้งสองข้างจะเป็น box to box นะ แล้วก็กลางตัวรับนี่จะเป็นแอคแมนนะนี่ box to box สองตัวนี้เลย เท่าที่ผมมีอยู่นะ หน้าเป้าก็ขอหน้าคมๆหน่อยนะเพราะประมาณนี้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันนะว่ามันเล่นยังไงให้ผ่านนะ โอเค อันนี้ก็เป็นบอท Legend นะ Legend กับซูเปอร์สตาร์ต่างกันไม่เยอะฮะ Legend นี่ก็จะใช้ท่าเยอะหน่อยแต่ว่าแทงทะลุช่องแม่นมากเลยนะ ถ้าเป็นบอทนะ โอเค ขั้นแรกก็ผมก็จะตัวที่มันฟิตๆลงนะ โอเค ว่าเจอกับบอทนี่ต้องฟิตจริงนะ คิริยานเอ็มบัปเป้นี่แทนโฟโรโตทอเรสลิ้นพันหมดแล้ว ก็เหมือนเดิมนะสามภาษานะ แข็งเป๊กเลยนะรุ่นนี้นะ โอเค ไปดูกันดีกว่า มาก็เริ่มเกมนะ สิ่งที่สำคัญนะ ถ้าบอทได้บอลเนี่ยอย่าวิ่งไล่บอลนะ เพราะว่ามันจะเกิดช่องแล้วมันแทงทะลุได้แบบนี้ไงโดนเลยฮะ โอ้โห บอทยิงเจนี่โหดจริงนะ2 นาทีนะ โดนเลยฮะหลุยส์ซัวเรส ขั้นแรกฮะ ถ้าบอทได้บอลนี่พยายามนะ พยายามอย่ากด dash ไปวิ่งไล่บอลนะ เละแน่นอนนะ มันแทงช่องกันแม่นมากนะ ก็พยายามต่อบอลนะ ต่อบอลไปเรื่อยๆเย็นๆ บอทนี่มันจะง่ายกว่าคนนิดนึงนะ มันไม่ค่อยดักบอลนะ เนี่ยพยายามแทงช่องไปเรื่อยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยิงลูกนี้เกือบเข้า ถ้าเราเปิด Smart Assist นะมันก็จะช่วยในการยิงระดับหนึ่งนะ ยิงไม่ยิงคมมากเลยนะ เอาจริงนะ ถ้าเปิด Smart Assist นะ ก็จะใช้เป็น match up นะไล่ดักบอลแทนนะ จะเป็นสายบอก ดักบอลนะ จะไม่วิ่งไล่ press นะ วิ่งไล่ press นี่เละแน่นอนฮะ ออกข้างมาฮะนี่มา นี่เราก็พยายามดักไว้ พยายามปิดช่องไว้นะ โอ้โห ปิดช่องไว้ยังไม่อยู่นะนี่มายังมาได้อยู่ พยายามดักบอลไว้ โอเค สวย ดักบอลได้นะ พยายามให้บอลออกทางริมเส้นนะ จะไม่พยายามจะไม่จ่ายเสียนะ ไม่โยนทิ้งด้วย ถ้าโยนทิ้งมาก็เสร็จเขาเหมือนกันนะ บอทเนี่ย อันตรายนะ Legend นะพยายามต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆนะ นิโค โอเควิย่างได้อยู่นี่ประมาณนี้เลยค่อยๆทำชิ่งขึ้นไป ถ้าเราเสียบอลแล้วอย่ากดแดชไล่ให้กด match up เลย ดักบอลโอเคสวย กิมมี่ฮะพยายามต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆออกมาลูกนี้วากิสัตกา ยิงยากนะพูดตรงเลยนะ ถ้าไม่คมจริงเนี่ยยิงบอดยากนะ เมื่อกี้ยาสโตะวากิสกะก็เอาไม่อยู่นะ เนี่ยโอเคพยายามดักบอลไว้ พยายามอ่านด้วยนะว่าบอลจะไปทางไหน ก็ฝึกไปในตัวด้วยได้ประโยชน์มากเลยนะถ้าไปเจอในแรงนี่สบายเลย อันนี้ก็ ID สายฟรีนะ แถมตัวก็มาจากสายฟรีทั้งนั้นแหละนะ โอเคฮะพยายามต่อบอลขึ้นไปเรื่อยสร้างเกมไปเรื่อยใจเย็น ถ้าเราเสียบอลแล้วก็มาตั้งเกมรับพยายามดักบอลโอเคดักบอลสวยโรดี้ พยายามทำไปฮะ โอเคบิยา วิ่งถึงช่องมาแล้วฮะวิจิเจนมาริโร ยังไงแดไม่ลูกนี้ยิงเรียบร้อยนี่ฮะประมาณนี้ง่ายๆ ก็ พยายามย้ายแผนที่มันเข้ามือที่สุดนะแต่แผนที่แนะนำก็แผนนี้เลยเพราะมันทำจริงกันง่ายนะ ก็ตีเสมอได้แล้วนะกว่าจะตีเสมอได้ก็ยากอยู่นะ พยายามไปเรื่อยครับคุมเกมไปเรื่อย โอ้โหเบียดไม่สู้เลยจาวิลองโซ่ก็จะเอาข้างมาให้เนมา โอเคดักสวยฮะฮาคิมี่ พยายามจะกดแดชไล่นะ กด match up ได้ match up ดักบอลเอา โอเค ก็พยายามทำจิ้งไปเรื่อย อะไรก็พีคแล้ว ก็หาจังหวะยิงเอาโอเคสวยยิงตรงนี้หงติดเซฟนะ มีญาติที่ว่าผมยังติดเซฟบอทเลยนะโอ้โหคาซิยะนี่เอาจริงนะ
There will be 1 minute added time.
พยายามต่อบอลไปเรื่อย แทงมาลูกนี้ เบีย เจอดักนะ โอเคหมดเวลาครึ่งแรกครับไปดูครึ่งสองกันต่อเลยมาฮะเริ่มครึ่งที่สองกันต่อ ก็เหมือนเดิมฮะพยายามต่อบอลไปเรื่อย แทงมาลูกนี้โอ้โหติดบล็อก ก็ใช้ความคุ้นชินนะ หลุยส์ ซัวเรสดักบอลไว้ พยายามดักบอลไว้ฮะบอลอยู่ที่นี่มา ปึ๊บโอเคสวย นี่ฮะดักบอลมันจะได้ผลดีกว่านะ พยายามทำ1-2นะแต่ว่าเจอปูโยนะเรียบร้อยเลย โยนมาลูกนี้ โอเค เราได้ไปลูกตั้งเตะนะแต่จะไม่เปิดยาวนะบอทเนี่ย พยายามเล่นสั้นหน่อย แต่ว่าข้างมา บอทมันก็ดีอย่างหนึ่งนะมันไงไม่ดักบอลเท่าไหร่ โอ้โหเจอลูกนี้ โอเคฮะ โอ้โหแทงมาลูกนี้ล้ำหน้าฮะ ก็ ค่อยๆเล่นไปให้ใจเย็นๆนะ ผมก็ใช้สูตรนี้นะเล่นทั้ง2เกมทั้งซูเปอร์สตาร์อย่างละ1เกมแล้วก็ Legend 1เกมแล้วก็ได้ผลดีนะ ก็เลยมาแชร์กันเนาะ ก็ดักบอลไว้ฮะ โอ้โหพยายามดักบอลไว้เลยไม่เข้าพวด เพสวยใครไม่ดักได้ดีฮะ
The attendance for this match was 70,987.
แทงมาผมยังติดบล็อกอยู่ ก็พยายามดักบอลไปเรื่อยโอ้โหมีคลึง เนมาฮะ เปิดทัดแบ็กมาโอเค พยายามแทงลูกนี้ไม่ได้นะเจอปูโยเบียด แมสซี่ยิงลูกนี้เซฟได้อยู่หน่อย ก็เอาเรื่องนะ ยังไงเอ้าไม่มีคนปิดนะเซนเตอร์เราถอยไป แต่ทิ้งก็ไปก่อนนะ ค่อยๆตั้งเกมไปตอนนี้จะเจอคลึงแล้วนะเจอคลึงแล้วนะเขากดบุกนะบอดกดบุกแล้ว นะแต่แผนนี้ยิ่งชอบนะยิ่งกดบุกยิ่งชอบโอเคหลุดไปแล้วเอ็มบัปเป้ แต่ถ้าเรายิงเลยนี่ติดบล็อกแน่นอนนะขอจ่ายส่งนี้โอ้โหพลาดนะจะจ่ายให้พี่ย่าสักหน่อย โอ้โหเสียโอกาสเลยนะลูกนี้ ก็เหมือนเดิมนะเสียบอลแล้วก็ต้องดักบอล โอ้เสียดายเอ็มบัปเป้นะถ้าเรายิงเลยมันก็ติดเซฟอยู่ดีนะยากนะพูดตรงเลย โอเคดักบอลสวยฮะโทนี่อดัม และสโลกิสกะ อยู่ที่เจไนเดอร์ โอ้โหออกข้างไม่ได้โอเคยังได้บอลอยู่ บอลอยู่ที่ ฮาเคมี่ฮะพยายามต่อบอลไปเรื่อยนะจะไม่เปิดมั่วนะ ยิงลูกนี้ พอได้ลุ้นนะเท้าซ้ายนะเวดดี้เจไนเดอร์ ก็พยายามนะพยายามต่อบอลขึ้นไปเรื่อย โอเคฮะ โอเคดักบอลไปเรื่อยนะมันต้องมีจังหวะสักจังหวะหนึ่งนะ พยายามดักบอลไว้ ไม่เข้าฮะโอเคดักบอลสวย แทงมาลูกนี้ ยังไงเวดดี้เจไนเดอร์ยิงลูกนี้ ติดเซฟพี่ก็บอกแล้วยิงจังหวะแรกมันยากนะ บอล Legend เนี่ย ถ้าไม่แรงจริงนะพวกถ้าเป็นพวกลูมิเก้นี่เข้าแล้วนะจะใส่เติมหน่อย โอเคส่วนลูกเตะมุมนี่จะไม่เปิดเลย ขอเล่นสั้นอย่างเดียวนะ โอเค มันอยู่ที่ยังโตกิสกะยิงลูกนี้ติดบล็อก โอ้โหยังเก็บได้ไหมเนี่ย บอลอยู่ที่เนย์มาร์ แหมตรงนี้โอเคติดโทนี่อดัมสวยฮะไปที่จไนเดอร์เอ็มบัปเป้ เอพิปิยาฮะพยายามนำเชียงหาช่องอยู่
One minute added time.
ขอเวลา1 นาที เห็นช่องลูกนี้หรือปั่นแล้วนอนนะขอปั่นหน่อยเถอะเรียบร้อย ต้องมีจังหวะแบบนี้นะ โอ้เอาจนได้นะในนาทีสุดท้ายดาวิดบิยา เอาเรื่องนะตัวนี้ของฟรีต้องขอดูนานๆหน่อยนะ เมื่อกี้เห็นช่องนะแล้วก็หักก็เรียบร้อยเลยครับปั่นเลย เดี๋ยวขอดูลูกนี้
The goal scorer,
เห็นไหมเกิดช่องปุ๊บแบยูย่าหักมาแล้วก็ปั่นเลยเรียบร้อย
number 9.
ก็น่าจะชนะแล้วนะ ขอดูอีกทีนึงนะ แทงมาลูกนี้ดาวิดย่าหักมาแล้วก็ปั่นโค้งข้ามมือ ปิเก้คาซิยาสไป แล้วก็น่าจะจบฮะแล้วก็ชนะไปฮะ โอเคครบเลย ก็ประมาณนี้นะเคล็ดลับสำหรับเล่น Roblox Legends ไปนะ เข้าไปยากมากเลยที่เหลือยากหมดแล้วนะ
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas.
ก็ประมาณนี้นะ ก็ ไปเปิด โหมด สามารถให้ซิช่วยแล้วกันนะมันจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งอะนะ ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ